สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับที่เจ้านี่ครับ นี่เบลลามี่นะครับนี่นะครับโอ้โห สมัยที่แบบห้าวๆนะครับดูลิ้นดูลิ้นนี่นะครับ โอ้โหตัวร้ายชัดๆนะครับ ตอนนี้กับเนื้อกับตัวนะครับมาเป็นคนดีแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ มีกี่ชิ้นนะไม่มีชิ้นเดียวนะครับมีชิ้นเดียว เบลลามี่นะครับ1 2 3ทั้งหมดเป็น3ชิ้นนะครับโมเดลเสาฐานนะ ได้มานานจำไม่ได้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูหน้าตาดูดิโอ้โห ทำมาดีนะ ปั้นออกมาแบบ สีท่าสีหน้าสีท่าสี หน้าท่าทางตัวร้ายนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับออกมาเหมือนมังงะนะครับแล้วก็ดูรอยสักนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่เสาจะเป็น 18 นะครับ D นะครับมาจากชุด 18 นะครับแล้วก็นี่ครับ จะลิงก์กันนะครับ เป็นไงครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับจัดไฟได้สวยแค่ไหนครับไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ